อะไรกันล่ะโอ้ เอาโอ้ทำไมโดนลุมเหรอลูกวันนี้ โอ้ย อย่าทำให้น้องแรงขนาดนั้นปล่อยน้อง โอ้โห ลุมคนเดียวเลยวันนี้ไม่เจอกับพี่พี่ FC นานแล้ว ป๊าป๊ายุ่งจัดงานแต่งให้ มีมดเหรอ มดจริงๆด้วยล่ะ ไปแม่บาน ไปลูก โอ้ย โอ้ก็ตกใจบอกป้าทำอะไรก็ไม่รู้ล่ะ นั่งกินหญ้าเฉยแบบนี้ เป็นงัวหน่อยที่ เอ้า พอป๊าถ่ายก็เลิกเล่นกันอ่ะ ดินทรายทำไมมันลงมาอย่างเงี้ยลูก นี่แกว่าหูอ่ะ ดิกเล่นไปเล่นมามันก็กองแบนลงอ่ะโอ้ย มันคือเป็นแนวแนวบ่จักอ่ะโอ้ย คนสวย <laughs> เอาละ สุดหล่ออย่ามาดเยอะหลาย สุดหล่อมาดเยอะหลาย มันฟุ้งอะไรยังไม่ได้วิ่งเลย <laughs> แม่นนะว่าได้แลนอยู่ย่ายมันก็สิฟุ้งไว้แท้ล่ะ อะไรล่ะยายล่ะโอ้ก็นั่งเฉยๆมันจะฟุ้งได้ยังไงล่ะโอ้ยไม่ได้ทำอะไรสักหน่อยล่ะ โอ้ยไม่ได้ทำอะไรเลยล่ะมีแต่พี่แว่นละทำอยู่นี่ <laughs> แม่นนะว่าได้เฮ็ดหยังเลยโอ้ยกัดหัวว่าโอ้เล่นกันนะ ไปเล่นดินทรายกับแม่ดีกว่าไป อะไรอ่ะ อยู่ดีๆก็พากันนอนนะ อากาศเริ่มหนาวเย็นนะครับ กินไปมั่วเด้อเธอ <laughs> แบบนี้ก็ได้เหรอ ไปเล่นข้างในโน่นลูก ยายว่าขี้ดินมันฟุ้งน่ะ มันฟุ้งเข้าบ้านเร็วๆมันยิ่งอากาศลม โอ้อีแมวเหมียวมันมาจากไหนอีก อย่าเห็นเด้ออย่าเห็นเด้อไปก่อนละ <laughs> แมวเหมียวมันมาแต่ใดเนาะ ไปแม่ตรงนี้มีมดนี่ เอา ดูดิเล่นแล้วก็วิ่งลื่นแล้วก็ถลายไปกับพื้นปูน พึ่งแห้งแผลพึ่งแห้ง พากันวิ่งเล่นกันแล้วก็ถลายไปกับปูน เฮ้ย เนี่ยเป็นกระจุกเลย ไป อากาศมันเย็นเหรอลูกไปแล้วเด้อ โอ้ประจอบกัน <laughs> อย่าไปวิ่งมาจากข้างนอกลูก ฝุ่นมันเข้าบ้านยายหมด โอ้ก็ไม่วิ่งก็ได้หรอโอ้ก็จะซ่อนตัวตรงนี้เลยล่ะ เดี๋ยวยายดุเอาล่ะโอ้โอ้โอ้
หน่อยแม่โอ้ย วิ่งสองสามทีเดี๋ยวก็
เหนื่อย เดี๋ยวก็หอบแหกๆมาทำอะไรอะหน้าบ้านล่ะ มาทำอะไรอยู่หน้าบ้านล่ะ ดีก็มาเล่นได้ซื่อล่ะ ก็มาส่องเบิ่งพ่อบะโอล่ะพ่อบะโอมากมา นะคนละมุมอีกอะ เวลาถ่ายคลิปแล้วคนจะไม่ค่อยวิ่งเดี๋ยวจะเห็น ว่าดื้ออะลูก เดี๋ยวคนอื่นแบบหูว่าแม่นดื้อแม่นนะบ่ค่อยแล่นเด้อ แม่นก็จะเก็บอาการไว้ก่อนนะ โอ้ก็เหมือนกับพี่ว่าแหละโอ้ก็จะไปวิ่งเลยแล้วโอ้ก็จะนั่งเฉยๆเดี๋ยวจะหาว่าโอ้ดื้อแล้วโอ้ก็ไม่อยากดื้อไม่อยากเป็นคนดื้อลูก โอ้ไม่อยากเป็นคนดื้อเลยล่ะ โอ้ยเหมือนอากาศเหมือนฝนจะตกเลย เอาเลิกวิ่งแล้วเหรอไหนดูฟันดิ วีฟันสวยฟันสวย ดูไหมสิ เนี่ยสวย โอ้ โอ้จะนอนดีกว่าเหรอป๊าป๊าแล้วกวนโอ้จังเลยละโอ้ไม่ดีก็ไม่ดีก็ไม่ดี ไม่ดีก็ไม่ดีไม่ดีก็ไม่ดีตาสวย ไปโอ้ย ไป อุ้ยลืมตากผ้าให้แม่ ไปดูผ้าให้แม่ก่อนไม่ต้องมาจุกจุกเลยนี่คนนี้จุกจุกอยู่นั่นแหละจุกจุกอยู่นั่นแหละ เอาพี่แว่นหายตัวไปแล้วไปดีกว่า พี่แว่นหายตัวไปแล้ว เฮ้ย มาทำอะไรตรงนี้อ่ะ โอ้ โตโตโต ปีนี้โชคดี ปีนี้โชคดีนะครับ กล้วยไม่โดนน้ำท่วมนะครับ อุ้ย อันนี้มันไม่ใช่กล้วยหอมนี่นะ อันนี้มันกล้วยน้ำว้า
ไข่
กล้วยไข่เหรอทำไมจะไข่ใหญ่แท้อันนี้ยังกล้วยหอม ข้างหลัง
ตีได้กินกล้วยไข่แล้วเหรอ
ข้างหลังนั่นก็กล้วยหอม กล้วยไข่แสมันขึ้นมาใหญ่แท้ อุ้ยแต่ว่าหวีนี่จน แบบ ใหญ่มากเลยอะ แว่นแว่นอย่าเข้าไปข้างในลูกมันสกปรก ออกมา เร็วๆ พี่แว่นนี่ ดูดิบอกอ้วนมัน เวลาถ่ายคลิปบอกอ้วนมันจะชอบนั่งเฉยๆย่านคนเห็นว่าเพิ่นดื้อ โอ้ก็รู้ความแหละโอ้ก็จะไม่วิ่งเลยล่ะเดี๋ยวพี่ๆจะรู้ว่าโอ้ดื้อเหรอโอ้ อุ้ยยุงนะลูก ไปนั่งหน้าบ้านนู่นไป รอตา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 จะออกมาแล้วอู้ยุงมันเยอะนะเนี่ย ไป ไปไปไป ไปไปไป ไป ไปนั่งในบ้านนู่น อย่าเข้าไปเด้ อย่าเข้าไปเด้นะมันสกปรกแล้วลูก
กะเพรา
กะเพราเหรอตอนมาแม่ยาย จะไปยังทางนั้นไปพูนไปหาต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 าออกมาแล้วไป พี่แว่นไปแล้วเหรอ อุ้ยทำไมมืดจังอ่ะไม่มีไฟสักกระหลอดดอดหลอดเดียวเลยโอ้ยพี่ตัง พี่ตัง พี่ตังก็น่ารักแท้โอ้ยใส่ผ้าคลุมไหล่ด้วยเหรอลูก ตังก็ต้องใช้ผ้าคลุมไหล่สิละเพราะ ตัง อะเป็นคนช่วยตังก็ต้องใช้ผ้าคลุมไหล่อ่ะ อุ้ยแม่ทายาให้พี่ตังเป็นแผลอยู่ท้อง ขนสวยจังเลย คนกินน้ำมันปลานี่ขนสวยจังเลย
ปิดไฟนะ
โอ้ก็จะปิดแล้ว เดี๋ยวก็ไปอาบน้ำละ ดูดิพอถ่ายคลิปไม่มีใครวิ่งสักตัวเดียว นี่เป็นระเบียบเรียบร้อยนักนี่ นั่นไงเอาแม่ดิกเป็นไร บอกอ้วนยิ่งตัวดีเลย บ่ปากบ่ติง แม่เนี่ยไปหายายอะแม่ แม่เนี่ยไปหายายยายเขาไปในหันนะแม่เนี่ยอยากไปหานำนะ ให้แม่ไปนำแน่เลยอยู่ว่ะ นั่นยายมาแล้วนะเว้ย ยายมาแล้วนะแม่
เดี๋ยวเราก่อน
อ๋อมันรอตาตาดีกว่าไม่ได้รอยาย โอ้ตาตามาแล้วละโอ้ละโอ้ โอ้ละโอ้ละโอ้ โอ้เต็มประตูเลย เต็มประตูเลย อย่าแย่งกันรับด้วยกัน รอด้วยกัน แย่งกันทำไม จะแย่งกันทำไมนานมาแล้ว หวนหวนหวน ถอยแม่บานนี้ไม่ต้องคาบเกิบให้เลย
อืม
<laughs> วันวันวัน อย่าเอารองเท้ายายไปนะโอ้โอ้ บักอ้วน มันจะขาดของยาย ไม่ต้องแย่งกันเลย ไม่ โอ้นี่เว้ย อีอ้วนเนี่ยไปไหนไม่ ไม่นี่ ต้องเลย เกือบย่ายขาดไปละคูหนึ่งแล้วไปแย่งกันสิมาเอาไปอีกบ่